ครับผม สวัสดีครั้งหนึ่งกลอินท์โสผมวันนี้เดี๋ยวเราจะไป ต่อจากวัดเจดีย์นะ EP นี้ต่อไปจากวัดเจดีย์เราจะไปเขาพลายดำไปหาอะไรกินกันนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางกันโย่
500 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 4232
ตามเดิมตามเดิมนะครับผมตาม เดิมตามเดิม ขับรถก่อนให้เขาขับรถเดี๋ยวเรานั่งสบายๆ
มาดูนั่งนี่ถนนนี่มีใจ
ครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศุภโยคพัฒนาแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข
นี่
นั่นเลยข้างหน้านั่นเลยใส่เนี่ย
4161
นี่ใช่ไหม
มันกับนี่รถเครื่องเดียวพี่ เนี่ยทางจะประมาณนี้ นี่ แต่นี่จะเป็นลานอาหารไม่ว่าชมวิวได้ได้ประมาณนั้น นี่ลานอาหารแบบ ครับผมตอนนี้เราพวกเรากันอยู่สามคนอยู่ บนเขาพลายดำแล้ว นี่ครับวิวสวยมากด้านล่างเดี๋ยวเราหาทำเล ว่าจะจอดมุมไหนของเขาพลายดำแต่ไม่มีเสียมุมอะประมาณนั้นผมคิดว่าประมาณ จอดดูชมวิว จอดดู นักท่องเที่ยวนี่ประมาณนี้โอเคครับเดี๋ยวรอชมกันไป แล้วผมที่ทานข้าวของพวกเรา นี่ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราดูวิว เดี๋ยวพาไปชมวิวก่อน
นั่นไม่ใช่เป็นชายหาดเนี่ยตรงนู้นมันเป็นชายหาด
นู่นลงได้เลย เดี๋ยวเราไปพาไปดูวิวกัน นะครับ ดีครับ สามครับพี่ ครับฝั่งไหนเอ่ยฝั่งนี้ได้ไหม ได้หมดเลยโอเคครับครับ นี่ของเขายาวๆเลย เราจะนั่งมุมไหนก็ได้ นี่เป็นไง ที่สุดในรุ่นนะครับน้องๆ ดูสิ ดูสิ ผ่านไหมตรงนี้ ตรงนี้ยังผ่าน ถึงแล้วผมจุดชมวิว ไม่ใช่จุดชมวิวจุดกินข้าว <laughs> เอาเดี๋ยวมารอดูเมนู3คนว่าเราจะสั่งอะไรกิน นะครับ วุ่นวายไปเลยทีเดียวจุดนี้วุ่นวายตลอดนะ
ว้าวุ่นเรื่องกิน
เมนู
มาเพื่อสิ่งนี้ผ่านหรอ
มาเพื่อกิน
มา ผมชิมต้มยำให้ดูพอเราสั่งต้มยำมาเลย นี่ต้มยำ
Okay.
ชิมต้มยำ ต้มยำ
Now I have already for lookbook of the bungalow, you see.
บัว
ต้มยำ หมึก
Yeah. And I put not interesting nothing.
อร่อยมาก ดูกุ้ง ตัวโตๆยับไปครับผม อร่อย อร่อยมาก อร่อย สภาพ15 นาทีผ่านไป
เขินเลย
15 นาทีผ่านไปดูนู้อยากโก้อยู่นะ นู้ตายอยากโก้อยู่ โลเลยโลเลยดังก้นดังก้นอ่ะ ดังก้นอ่ะ เดี๋ยวเราไปไหนที่ไหนกันต่อ รอชมครับผม15 นาทีผ่านไปตอนนี้เขาแยกย้ายกันไป เดี๋ยวเราชมว่าผมจะพาไปที่ไหนกันต่อ รอชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอไว้เลย นะครับ จุดถ่ายรูปครับผมเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายดูนะเพราะว่าเมื่อกี้ไป ที่ขนอมที่เขาถ่ายกันบนถนนสวยๆเดี๋ยวขอขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะครับนี้เรามาจุดพักรถ ที่มีรูปช้างอยู่นี่นะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะครับ รอชมรูปดีกว่าเนาะ นี่ไปร้านเหล้าเหล็กเดี๋ยวที่นี่มาร้านเขาแล้ว มาครับผมวันนี้เรามาที่ แวะต่อกันที่คาเฟ่ อะไร
กะทิค่ะ
คาเฟ่กะทิครับผม อยากกินเปล่าแล้ว เวทหน้า
ไม่เนียนเหรอ
ไม่รู้ไม่ล็อก เออเป็ดวะ งานเลยล็อกเลยไม่เลียดไม่เลียด
อ่อนล้า
คนลบเป็นละนาวเลยร้อน
คนเยอะมาก
โอเคครับผมเดี๋ยวเรา เข้าไปด้านในนู้นร้านอยู่นู้นเลย เดี๋ยวเราเข้ากันไปด้านใน ไปหาน้ำเปรี้ยวๆแต่ว่าบ้านเราก็น้ำเปรี้ยวๆ น้ำเปรี้ยวๆกัน โยมผิวดำเลยนี่ โยมแล้ว บายบายไป โตเต็มเนาะผมว่า น่าจะโตเต็ม ไปครับผมนี่ถึงแล้วร้านของเขา ที่เขาภูมิใจนำเสนอกัน โอเคชี้ชี้โอเคชี้ครับผม สีขาวหมดเลย เดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศ ริมเลเฟี้ยวๆ นะครับ แป๊บหนึ่งถ่ายรูป เดี๋ยวเรา แต่พูดถึงอากาศดีนะ อากาศดีคนอยู่มากเลยข้างในคนอยู่นะ คนเยอะมากข้างใน เดี๋ยวเราไปด้านนอก
เราไปหาที่นั่งก่อนไหม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่นั่งก่อน ที่นั่งในอ่ะบนหล่อนพี่ ไปดูมุมนั่ง มันมีหลายมุม เอานี่มุมด้านนี้ก็มี มุมด้านนี้ แล้วก็มุมนี่ที่โล่งๆ ที่โปร่งๆไปเดี๋ยว วางไปแล้วเหรอ พอถึงตีลมนึงวางไปเลย ที่ล่มๆที่ล่มๆ มาครับผมที่นั่ง อากาศกำลังนี้ข้างในไหมยังไหมข้างใน ร้อนเลย โกหยิบมารออยู่ มีไหมเดี๋ยวเราดู โหคนเยอะ เยอะจริงๆเยอะจริง มีโต๊ะรอเราอยู่ นี่ตัวนี้ไงก็มาเก็บเดี๋ยว อ๋อตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราเขาเก็บโต๊ะก่อน เช็คบิลแล้วไหม มา เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ไปให้คุณน้องพาเข้าไป คนเยอะมาก โต๊ะครับ คนเยอะมาก อ๋อข้างใน มีอะไร อ๋อเป็น มันเหรอ เลมอน เลมอน มีอะไรมั่งหน้างงทำไมอ่ะ หน้างงทำไมหน้างงเลย
มัน คนเยอะเกินนะ
อ๋อ เออแกนาย นี่ เมนู
ทับทิม
9 บาท
เนี่ย
นี่น้ำแบบนี้แหละ สวัสดี
เอาแบบอย่างละแก้วแล้วก็ไปกินด้วยกันจะได้ลองเอาไหม
ถูกต้อง
เอาอันนี้ พี่เออะไรก็ได้เราเลือกได้
โอเค มีอะไรวะ
น้ำผึ้งมะนาว
นี่เอา ของพี่เอานี่
อีกแก้วหนึ่ง
ของบีเปรี้ยวๆของแกหวานๆ นี่สตรอเบอรี่ เลือกเลยของบีให้เอาไว้สตรอเบอรี่ พี่ก็บีนี่กล้องบี นำพึ่งมาหน้าไหมเอานี้วะ มีส้มยัง
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้จัง นี่แน่ เดี๋ยวรอผมคนเยอะไม่ทันคนเยอะ เดี๋ยวเราไปดูโต๊ะกัน ว่าโต๊ะที่เท่าไหร่ลืมโต๊ะว่ะลืมโต๊ะ เดี๋ยวเราไปดูโต๊ะหน้ากัน โต๊ะเล็กเลยเลยพี่ เล็กโต๊ะเลยเหรอ27เลยงามจังเลยกันดิงาม เดี๋ยวเราเข้าไปหนึ่งรอบ ก็ลืมหมายเลขโต๊ะ ตาโต๊ะ27เราสั่ง เดี๋ยวน้องก็สั่งไปครับผมเดี๋ยวเรา ดู ว่า เรียบร้อยครับผมนี่ ร้านนี้ นะโอ้ นะครับดูบรรยากาศ นู่นนั่นไกลๆเลย คนเยอะมากอากาศร้อนมาก เดี๋ยวเรา ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางกลับนะครับผมนะ ก็กลับแล้วเหมือนกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กลอินท์โสด้วยทุกช่องทาง ขี้เกียจไปปิดกล้องแล้วร้อน YouTube Facebook TikTok กดให้ถึง 5,000 Subscribe ถึงแสน sub ถึงล้าน sub ไปเลยทีเดียวแล้วเจอกันใหม่กลอินท์โส EP หน้าผมจะพาไปที่ไหนทำอะไร สวัสดีครับ ปิดกล้องเลยเด้อ บายบายพี่ บายบายก่อน นี่ ผมแวะมาแล้วเราก็มาแวะที่เขาเรียกอะไรนะ ไหว้พระปิดทองวัดสุชนอีกหนึ่งวัดที่มีท่านท้าวเวสสุวรรณ นี่ด้านในดู ลอดกำแพงเข้าไปก่อนนะครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณด้านในเดี๋ยวเรา ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดเลย เขาเรียกวัดสุชนนะ วัดสุชน ตองลก ตองลก ไป ท้าวเวสสุวรรณนะครับวันนี้เรามา คนเยอะอยู่นะ ช่วงบ่ายๆ เราก็แวะ ผ่านมาแล้วเราก็แวะกัน ตลอดทาง ตรงนี้ มีคาเฟ่กันด้วยนะ สี่ครั้ง คาเฟ่มั้ย
ที่ไหนวัดนี้นะ
ใช่นี่ ว้าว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  สีแดงโอ้โห
จุดไหว้บูชาด้านนี้เลยค่ะ 99 บาทเลยนะคะ จะมีผ้าแดงให้เขียนชื่อและไหว้ขอ
ไหว้บูชา
อยากได้อะไรบอกพ่อ 99 บาท ผ้าแดงให้เขียนชื่อได้
เลยตรงนู้นเหรอ
เขาไหว้ตอนค่ำแมวท้าวเวสสุวรรณเขาไหว้ตอนค่ำแมว
มันเร็วเด้เลย ไม่ตอนนี้ พี่นู้ตอนใหม่ตัวใหญ่จะไป ตอนนึงตัวใหญ่จะไป ไปตัวนึงเหรอ ลูกลาด้วยนะ เดี๋ยวขอพรก่อนกลับนะครับ ท้าวเวสพ่อเวสพ่อเวส ขอพรก่อนกลับแล้วกันนะครับแต่ขอพรก่อนกลับ ครับพ่อเวสนะครับขออนุญาตถ่ายครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับวันนี้เรามาขอพรพ่อเวทกัน เพื่อจะเดินทางกลับ นะครับ อันเรงในเราดัง ไป กันแล้วนะครับ ก่อนกลับนะครับ
ในการใต้รูมั้ง
เจอกันใหม่
ไม่ใช่เดียว